เดี๋ยวนี้เวลาต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็ต้องมาอยู่ในกรงค่ะ และให้หมาอยู่ด้านนอก ออกไป มานี่ไปเลยตัวน่ะ น่าปวดประสาท ออกไป ไป ไปไหนก็ไป ไปเลย มาต้องตวยหมา ดูความร้ายกาจของนาง ไปเลย มันต้องมาเลย <laughs> มันจะมากเกินไปแล้วมันนี่
What you doing to that poor girl?
I need a nice place.
Poor money, money.
Yeah, go ahead.